สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับอิงอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้อิงได้มีโอกาสอยู่บ้านนานๆนะคะ ก็เลยได้มาอัดคลิปวิดีโอโพสต์ลงเพจตัวเองนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยโพสต์บ้างไม่โพสต์บ้างนะคะ ช่วงนี้อยู่บ้านยาวๆก็ ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็อัดวิดีโอ ลงเพจตัวเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลายๆคนอยู่บ้านเบื่อกันหรือยังคะ ทำอะไรกันบ้างคะช่วงนี้ ที่นี่ออสเตรเลียประมาณสามทุ่มกว่าแล้วนะคะ ก็จะห่างจากเมืองไทยตอนนี้สามชั่วโมงนะคะ มีการปรับเวลา ให้ช้าลงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ซึ่งปกติจะห่างจากเมืองไทยสี่ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ที่ออสเตรเลียเนี่ยเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ก็เลยมีการปรับเวลา เพราะว่าที่เนี่ยจะมีการปรับเวลา สองครั้งนะคะ ปีละสองครั้งนะคะ ก็คือช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวกับเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ ก็เลยช่วงนี้จะห่างจากเมืองไทยประมาณสามชั่วโมงนะคะ วันนี้อิงก็ไม่มีอะไรค่ะ จะมาเล่าถึงบรรยากาศหลังจากเกิดโรคระบาดนะคะ ที่ออสเตรเลียเขาการออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ย ตอนนี้มีการปฏิบัติตัวยังไงนะคะ เท่าที่อิงเห็นนะ คือเมื่อสามวันที่แล้วอิงไปซื้อของนะคะ ก็คือจากที่อิงเห็นเนี่ย ทุกๆที่เนี่ย เขาจะเน้นเรื่อง การเว้นระยะห่างนะคะ หรือว่า social distancing นะคะ ทุกที่จะมีจุดสติกเกอร์บอกให้เราเว้นระยะห่าง มีการกั้นทางเข้าออกเนี่ย อย่างเคร่งครัดนะคะ บางที่ก็บางซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ย มาบอกเลยนะคะว่า ให้เข้าทางไหนนะคะ ยืนห่างยังไงนะคะ แต่แต่ว่าแต่ละที่เขาก็จะมี mark จุดบอกชัดเจนอยู่แล้วนะคะ หรือบางที่เนี่ยถ้าเป็นที่แคบๆเนี่ยเขาก็จำกัดคนเข้านะคะ ก็คือจะไม่ให้จะไม่พยายามไม่ให้คนเนี่ยไปแออัดอยู่ในนั้นน่ะนะคะ แล้วก็มีการออกกฎระเบียบข้อบังคับนะคะ หลายๆอย่างนะคะ ตอนนี้ก็คือการที่เราจะออกข้างนอกบ้านได้เนี่ยก็จะต้องเป็นธุระที่จำเป็นจริงๆ อย่างเช่นเราไปซื้อของนะคะ ซื้อกับข้าวนะคะ ไปหาหมอซื้อยานะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ห้ามอยู่ในที่สาธารณะเกินสองคนนะคะ ถ้าเกินสองคนจะต้องเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกนะคะ แต่อิงเท่าที่อิงทราบประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครฝ่าฝืนหรือไม่ทำตามเนี่ย ก็จะถูกปรับนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นค่าปรับที่สูงมากนะคะ ก็ถ้าเราไม่อยากถูกปรับนะคะ ช่วงนี้อยู่บ้านกันก่อนนะคะ ถ้าจะออกจากบ้านก็ ให้เป็นธุระจำเป็นจริงๆค่ะ ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่อิงสังเกตเห็นนะคะ ก็จะมีปั๊มน้ำมันใกล้ๆบ้านอิงอะค่ะ ปกติอิงจะชอบไป ถ้าอิงได้ออกไปข้างนอกนะ อิงก็จะชอบไปซื้อแวะซื้อกาแฟอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาจะมีเครื่องทำกาแฟสดกดอัตโนมัตินะคะ อิงสังเกตเห็นว่าเขาจะมีตรงเครื่องทำกาแฟ เขาจะมีให้เราใส่ถุงมือพลาสติกนะคะ ก่อนที่เราจะกดเครื่องทำกาแฟ จับแก้ว จับที่คนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ เป็นอีกหนึ่งการป้องกันนะคะ ช่วงนี้ หลายๆที่ก็ จะ ประมาณนี้เนาะ หลายๆคนถ้าอิงสังเกตเห็นออกไปข้างนอก แทบจะทุกคนก็ บางคนเขาก็ยังไม่ใส่หน้ากาก บางคนก็ใส่นะคะ แล้วก็หลายๆคนก็ใส่ถุงมือด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบ อะไรที่เราไม่เคยเห็นเราก็จะได้เห็นในช่วงนี้นะคะ ก็คือ หลายๆคนก็ต้องเซฟตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ โอเค ก็วันนี้อิงไปก่อนนะคะ ยังไงก็ ที่เมืองไทยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ประเทศอื่นๆเป็นยังไงกันบ้างก็ลอง คอมเมนต์มาเล่า ให้อิงฟังบ้างนะคะ ว่าแต่ละที่ แตกต่างกันยังไงนะคะ ก็วันนี้อิงไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ